Hi guys, welcome back to my channel. This is Teacher Fon. Today I'm gonna show you how to teach online by use StreamYard. สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูฝนนะคะ วันนี้นะคะครูฝนก็จะมาแชร์วิธีการสอนออนไลน์นะคะ ผ่านช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะคะ เพราะว่าด้วยสถานการณ์โควิดเนาะคุณครูหลายท่านก็ต้องปรับตัวโดยการสอนออนไลน์นะคะ การสอนออนไลน์วันนี้นะคะ ซึ่งในวิดีโอคลิปนี้ครูฝนก็จะแชร์วิธีการสอนผ่านทาง StreamYard.com นะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ Let's get started. อันดับแรกนะคะ ทุกคนจะต้องมีอุปกรณ์ให้พร้อมนะคะ อุปกรณ์ 3 ชิ้นเราครบแล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะ ปากกา แท็บเล็ต แล็ปท็อปเนาะครบแล้ว แต่ทีนี้สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ Wi-Fi ค่ะ Wi-Fi หรืออินเทอร์เน็ตนะคะ จะต้องแรงแล้วก็เสถียรนะคะ แท็บเล็ตกับแล็ปท็อปนะคะ จะต้องใช้ Wi-Fi ตัวเดียวกัน ไม่ใช่อันนึงใช้ 5G อันนึงใช้ Wi-Fi บ้านนี้นะคะ อันนี้ไม่ใช่นะคะ จะต้องเป็น Wi-Fi ตัวเดียวกันค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการใช้งานกันเลย มาดูในส่วนของโน้ตบุ๊กกันบ้าง ให้ทุกคนนะคะไปโหลดโปรแกรมนี้มานะคะ 5K Player นะคะ ไปโหลดมา ถ้าโหลดแล้วก็ติดตั้งโปรแกรม 5K Player มาแล้วใช่ไหมคะ เขาก็จะให้โหลดโปรแกรมก็จะบังคับให้โหลด Bonjour Printer Wizard มาด้วยนะคะ ก็คือ 2 โปรแกรมนี้มันจะคู่กันนะคะ นี่นะคะ 2 โปรแกรมนี้จะคู่กันแล้วก็คลิกเปิดเข้าไป แล้วก็กด AirPlay ตรงนี้นะคะ กด AirPlay ตรงนี้ อันนี้ก็เปิด on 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 ตรงนี้ก็เปิดให้เรียบร้อยเนาะ ตั้งค่าตามหน้าจอของครูฝนเลยนะคะ ในส่วนของแท็บเล็ตนะคะ หรือ iPad เนาะ ก็เตรียมสไลด์ให้พร้อมนะคะ ใครจะใช้ Keynote ที่มากับ iPad เลยก็ได้นะคะ ก็ฟรีเหมือนกัน ส่วนครูฝนนะคะใช้ PowerPoint นะคะของ Office หรือ Microsoft นั่นเองเนาะ เป็น PowerPoint ที่ครูฝนเตรียมสอนนะคะ เพิ่งสอนจบไป อันนี้คือสไลด์นะคะที่ครูฝนเตรียมไว้เนาะ แนะนำนะคะให้ทุกคนทำหน้าปกไว้ด้วยนะคะ หน้าปกก็คือก่อนที่เราจะสอนนะคะ ก็คือมีหน้าคุณครู มีชื่อวิชาวันที่ให้ชัดเจนค่ะ เรามาเข้าสู่การแชร์ค่ะ การแชร์หน้าจอกับตัว iPad แล้วก็โน้ตบุ๊กเนาะ สไลด์ที่จะสอนนักเรียนนะคะ ก็พร้อมแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูโน้ตบุ๊กกันบ้าง คลิก 5K Player คลิกเลยค่ะ โอเค 5K Player นะคะ ทีนี้กลับมาดูที่ iPad ให้เอามือปัดหน้าจอแบบนี้นะคะ ปัดหน้าจอลงมาแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วคลิกตรงคำว่า Screen Mirroring ตรงนี้ มันก็จะขึ้นตรงนี้ก็คือชื่อของโน้ตบุ๊กเครื่องข้างหลังนะคะ ก็คือโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ คลิกเลยค่ะ ย้ำนะคะ Wi-Fi 2 ตัว Wi-Fi โน้ตบุ๊กกับ iPad ตัวนี้นะคะ ต้องเป็น Wi-Fi ตัวเดียวกัน เห็นไหมคะ ก็จะขึ้นมาแล้ว เพราะฉะนั้นในโน้ตบุ๊กก็จะมีทั้งหน้าจอ iPad ด้วยนะคะ ก็คลิกออก คลิกออกแบบนี้ ก็กดนำเสนอ กดนำเสนอนะคะ ถ้าอยากให้ iPad ของเรา นำเสนอแบบนี้ ตรงนี้ ก็เลือกตรงนี้เห็นไหมคะ นี่ ตัวนี้คลิกลงไป มันก็จะนำเสนอแบบนี้ ถ้าเราอยากให้มันเต็มจอเราก็คลิกปุ่มนี้ มันก็จะเต็มจอนะคะ แต่เวลาเขียนเวลาเลื่อนมันจะไม่สะดวกเท่าไหร่ โอเค ได้แล้ว อันนี้คือแชร์หน้าจอจบแล้ว ทีนี้เรามาดูวิธีการไลฟ์นะคะ อีกขั้นตอนหนึ่งเนาะ ยังไม่จบนะคะ ใจเย็นๆนะคะ อย่าใจร้อนนะคะ คุณครู ในส่วนของที่เป็นโน้ตบุ๊กนะคะ ก็ search ใน Google เลยค่ะว่า streamyard.com อันนี้ครูฝนก็เปิดไว้แล้วเนาะ StreamYard แล้วก็คลิกเข้าไป ถ้าใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะ ก็ลงทะเบียนให้เรียบร้อยเนาะ แต่ในกรณีที่ครูฝนลงทะเบียนแล้วนะคะ ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ ขึ้นมาแบบนี้ แต่ถ้าทุกคนลงทะเบียนแล้วมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นไปลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะคะ สมัครใช้งานใส่อีเมลอะไรให้เรียบร้อยนะคะทีนี้เราจะมาเข้าสู่การ Live สดแล้วนะคะ เลือก create a broadcast นะคะคลิก new broadcast นะคะ ก็คือเราจะไลฟ์ใหม่เลย คลิกเข้าไป อันนี้ก็คือปลายทางนะคะ ปลายทางที่เราจะไลฟ์หรือถ่ายทอดสดนะคะ อันนี้ก็คือ Facebook Page ที่ครูฝนเคยตั้งไว้นะคะ ส่วนนี้ก็คือกลุ่มป.3 ป.5 ป.4 ป.6 ต่างๆนะคะ แล้วก็นี่คือเป็น YouTube ถ้าไลฟ์ใน YouTube มันจะสะดวกตรงที่เราสามารถแชร์ไปในกลุ่มหรือในเพจได้ ตอนนี้ครูฝนจะเลือก YouTube นะคะ แต่ถ้าจะเปลี่ยนช่องทางการไลฟ์ใช่ไหมคะ ก็กดบวกตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น add a new destination ตรงนี้ ถ้าเราซื้อนะคะ ถ้าเราซื้อเนาะ เราก็สามารถที่จะไลฟ์ได้ 2 ช่องทาง ก็คือจะไลฟ์ทั้ง Facebook ก็ได้ หรือใน YouTube ก็ได้ ก็คือมันจะไลฟ์ได้มากกว่า 1 ช่องทาง แต่ทีนี้ครูฝนใช้ฟรีค่ะ ใช้ฟรี เวลาไลฟ์มันก็จะเห็นหน้าจอนะภาพมันก็จะไม่ละเอียดมากนะคะ ก็จะไลฟ์ได้แค่ช่องทางเดียวนั่น นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมครูฝนถึงเลือกไลฟ์ใน YouTube นะคะ ถ้าเลือกไลฟ์ใน YouTube มันก็สามารถแชร์ลงในกลุ่มใน Facebook Page ของครูฝนได้ มันก็จะสะดวกตรงนี้ แล้วก็นักเรียนสามารถกดเข้ามาดูใน YouTube ของครูฝนได้ตลอด 24 ชั่วโมงครูฝนก็จะเลือก YouTube นะคะ Title คือหัวข้อ Description ก็คือคำบรรยาย ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะคะ อาจจะตั้งเวลาก็ได้นะคะ อาจจะตั้งเวลาก็ได้ นี่เราก็ตั้งว่าเราอยากให้มันออกอากาศวันไหนนะคะ แต่เราไม่ต้องตั้งนะ ตอนนี้คือเราไม่ต้องตั้งเพราะเราจะถ่ายทอดสดใส่หัวข้อลงไปครูฝนก็จะตั้งหัวข้อว่าทดสอบ Live English Grade 4 นะคะ กด Create Broadcast ครูฝนนะคะจะใช้ไมค์ของโน้ตบุ๊กกล้องเว็บแคมของโน้ตบุ๊กทั้งหมดเลยค่ะ จะไม่มีอุปกรณ์เสริมนะคะ ถ้าเปิดไมค์ปิดไมค์ตรงนี้ ถ้าเปิดกล้องปิดกล้องก็ตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตั้งค่า ตั้งค่าก็คือในกรณีที่เราใช้กล้องตัวอื่นเข้ามาเสริม หรือไมค์ตัวอื่นเข้ามาเสริมอะไรแบบนี้แต่ของครูฝนใช้ในโน้ตบุ๊กทุกอย่างไม่ต้องตั้งค่าอะไรนะคะ กด Enter Studio ก็จะขึ้นมาแบบนี้ โอเค เลือก Add to Stream ตรงนี้นะคะ Add to Stream ก็คือหน้าจอของเรา ทีนี้นะคะ คุณครู เวลาคุณครู Live สดนะคะ คุณครูอย่ามองหน้าตัวเองตรงนี้นะคะ ให้มองกล้องตรงนี้ค่ะ มองกล้องตรงนี้ กล้องนะคะที่จะโชว์หน้าคุณครูพร้อมแล้วเนาะ ทีนี้เรามาดูสไลด์ในการสอนบ้าง ให้ทุกคนกดตรงคำว่า share ตรงนี้นะคะ share share screen window เลือก iPad iPad 2 ก็คือ iPad เครื่องนี้ที่ครูฝนได้แชร์หน้าจอไว้นะคะ คลิกเลย กด share โอเค ก็จะขึ้นมาแล้วนะคะ ขึ้นมาหน้าจอของเรา เห็นรูปคนไหมคะ รูปคนนี้ก็คือหมายถึงว่า ก็คือคนคนนี้ก็คือคุณครูผู้สอนนะคะ ก็คือกล้องเว็บแคมตัวนี้นี่ ในกรณีที่เป็นคนสองคนหมายถึงว่าเรามีแขกนะคะ เรามีแขกเนาะ แต่สำหรับคุณครูนะคะ ให้คุณครูดูหน้าจอ นี่หน้าจอนี้ หน้าจอนี้ก็คือจะแชร์แค่สไลด์ใน iPad ถ้าเราอยากให้เห็นหน้าจอกล้องเว็บแคมของเราอ่ะ ก็เลือกตรงนี้นะคะ แต่ถ้าเราอยากให้สไลด์มันเล็กลง ก็เลือกตรงนี้นะคะ แต่อย่าลืมนะคะ เวลาพูดต้องมองกล้อง เห็นไหมอ่ะสมมติครูฝนมองหน้าจอมันก็จะมัวๆแต่ถ้ามองกล้องมันหน้าจอมันก็จะชัดขึ้น เห็นไหมคะ ก็จะชัด ตาเรามันก็จะคมชัดมากยิ่งขึ้นเนาะ ซับซ้อนไหม ไม่ซับซ้อน แต่ถ้าเราอยากแชร์หน้าจอที่ไม่ใช่สไลด์ใน iPad ล่ะ ก็ กด stop screen นะคะ เลือก share screen แต่ทีนี้เราจะไปคำว่า Chrome tab Chrome tab ก็คือ นี่แหละที่เราเปิดขึ้นมานะคะ สมมติครูฝนอยากแชร์กลุ่มป .4 นะคะอยากแชร์กลุ่มป .4 ครูฝนก็เลือกตรงนี้เป็น ครูฝนภาษาอังกฤษป .4 โรงเรียนวัดเชียงเลน Facebook อ่ะก็เลือกตรงนี้ก็คือหน้าจอตรงนี้เห็นไหมคะนี่ที่เราโชว์เนาะ อ่ะกดแชร์เห็นไหมคะมันจะขึ้นละ มันจะขึ้นหน้าจอนี้ ทีนี้เรามาดูใน StreamYard อ่ะก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าอยากให้มัน จอใหญ่ขึ้นมา แล้วก็จอใหญ่เต็มนะคะ หน้าจอตรงนี้เราก็เลื่อนได้ตามปกติ มันก็จะไปขึ้น ตรงนี้ได้ตามปกตินะคะ ไม่ยากนะคะ ไม่ยากแรกๆมันก็จะดูซับซ้อน แต่พอใช้งานไปมันก็จะคล่องเองเนาะ อย่าให้โชว์หน้าจอเราคนเดียวตรงนี้ อย่าลืมนะคะ มองกล้องในโน้ตบุ๊กนะคะ มาดูวิธีการเขียน ใน iPad กันบ้างนะสไลด์พร้อมนะคะ หน้าจอหน้าตาคุณครูแต่งหน้าพร้อมเรียบร้อย เข้าสู่วิธีการสอนเนาะถ้าเราอยากให้นักเรียนเห็นหน้าคุณครูในระหว่างที่สอนไปด้วย ก็เปิดแบบนี้นะคะ แต่ถ้าอยากให้เห็นสไลด์หน้าเดียว ก็เปิดแบบนี้นะคะ ทีนี้มาดูวิธีการเขียนกัน ทุกคนมีปากกาใช่ไหมคะปากกา เนาะ เวลาเขียนนะคะ แนะนำคือเอาผ้ามารอง iPad ตรงนี้ด้วยผ้าขนหนูนุ่มๆ มารอง iPad ตรงนี้นะคะ เวลาสอนคุณครูก็ สอนไปเขียน iPad ไปนะคะ นี่คือหน้าจอนะคะ หน้าจอของครูฝนใน iPad แล้วก็นี่คือหน้าจอในโน้ตบุ๊กนะคะ กล้องพร้อมนะคะ กล้องพร้อม หน้าครูพร้อมนะคะ แต่งหน้าคุณครูแต่งหน้าพร้อมเรียบร้อยแล้ว สไลด์พร้อม ทีนี้เราจะไลฟ์แล้วนะ คุณครูฝนอะเวลาเริ่มไลฟ์จะแชร์ตรงนี้ให้เต็ม จะแชร์หน้าจอให้เต็มก่อนนะคะ เพราะว่าหน้าเราจะได้ไม่เบลอเนาะ เผื่อมันจับเป็นหน้าปกกด go live นะคะ go live go live อีกทีนึง โอเค ก็จะขึ้นเป็นไลฟ์แล้วนะคะ ทีนี้ก็ไปดูที่ปลายทาง ปลายทาง ก็คือ YouTube คลิก YouTube ไป โอเค ก็คลิก YouTube เนี่ยมันก็ขึ้นไลฟ์แล้วนะคะ โอเค ก็ขึ้นไลฟ์แล้ว ก็เช็คเสียงอะไรให้เรียบร้อย
โอเค ก็คลิก YouTube เนี่ยมันก็ขึ้นไลฟ์แล้วนะคะ
ก็เช็คเสียงให้เรียบร้อยนะคะ นี่คุณครูก็กลับมาดูตรงนี้เหมือนเดิมกลับมาที่ StreamYard เหมือนเดิม
แล้วก็เช็คเสียงอะไรเรียบร้อย
ก็เริ่มสอนตามปกติค่ะ
โอเค ก็คลิก YouTube เนี่ยมันก็
เริ่มสอนนะคะ ก็เปลี่ยนสไลด์
เช็คเสียงให้เรียบร้อยนะคะ นี่คุณครูก็กลับมาดูตรงนี้เหมือนเดิมกลับมาที่
สอนไปเรื่อยแค่นี้นะคะ
StreamYard เหมือนเดิมก็เริ่มสอนตามปกติค่ะ
เริ่มสอน
เริ่มสอนนะคะก็เปลี่ยนสไลด์
ถ้าเสียงเราโอเคแล้วเราก็ปิดเสียงไว้ 2คนดู <laughs> ทดสอบไลฟ์นะคะ ทดสอบไลฟ์วิตอนนี้มี2คนดู โอเค ก็สอนสอนสอนไปเรื่อยใช่ไหมคะ สอนไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยพอสอนเสร็จแล้ว ก็กด end broadcast ตรงนี้นะคะ end broadcast ตรงนี้ ส่วนอันนี้ก็คือคอมเมนต์ คอมเมนต์ก็คือเวลามีนักเรียนมาคอมเมนต์มันก็จะขึ้นตรงนี้ ตรงนี้ก็คือ banner banner ก็คือจะแสดงตรงหน้าจอ สมมติอันนี้ก็คือชื่อครูฝนครูฝนก็จะโชว์หน้าตัวเองแบบนี้นะคะ โชว์หน้าตัวเองแบบนี้ วันที่ก็เขียนแบบนี้นะคะ ก็คือ banner เราไม่ได้ซื้อโปรแกรมใช่ไหม มันก็จะขึ้นสัญลักษณ์ของ StreamYard จ่ายตังค์มันก็จะไม่ขึ้นก็จะเป็นโลโก้ โลโก้เราก็จะใส่เป็นของตัวเองได้นะคะ โอเค ไม่โชว์ก็ปิด ไม่ได้ก็ปิดไป สอนสอนไปเรื่อยใช่ไหมคะ สอนไปเรื่อยๆ ก็กล่าวปิด พอกล่าวปิดก็กดคำว่า end broadcast ตรงนี้ โอเค จบค่ะ พอเราสอนเสร็จแล้วใช่ไหมคะ กด end broadcast ใช่ไหม เมื่อกี้ที่เรากดปุ่มสีแดงเนาะ ที่เรากดปุ่มสีแดงๆตรงนี้นะคะ แล้วก็มาดูใน YouTube พอมาดูใน YouTube มันก็จะเป็นวิดีโอแล้วมันจะเขียนว่า stream นะคะ เป็นวิดีโอ
โอเค ก็จะขึ้นเป็น
นักเรียนก็สามารถที่จะมาดูวิดีโอย้อนหลังของเราได้ตลอดนะคะ ถ้าเราอยากแชร์เราก็กด URL ตรงนี้ copy URL ตรงนี้ก็แชร์ได้เลยค่ะ แชร์ไปลงในกลุ่ม ลงในแฟนเพจของคุณครู ขั้นตอนดูซับซ้อนไหมคะ ถ้าทำครั้งแรกเนาะ มันก็จะแบบดูแบบซับซ้อนยุ่งยากนิดนึง แต่พอทำไปได้สักครั้งสองครั้งก็เริ่มคล่องแล้วนะคะ ขอแค่มีอุปกรณ์ครบ มีอินเทอร์เน็ตครบนะคะ ก็จะง่ายต่อการสอน Live สดนะคะ เพื่อนๆ หรือคุณครูท่านใดนะคะ ที่สงสัยก็สามารถคอมเมนต์ถามใต้วิดีโอได้เลยค่ะ อ๋อ แต่บอกไว้ก่อนนะคะว่าครูฝนไม่ได้แบบเจาะลึกตรงโปรแกรมอะไรเยอะนะคะ ก็คือจะบอกแค่ผิวเผินเนาะ ส่วนถ้าใครอยากรู้โปรแกรมลึกๆก็สามารถเปิดดูวิดีโอของยูทูบเบอร์ท่านอื่นได้เลยนะคะ ครูฝนก็จะแบบบอกแค่วิธีการคร่าวๆที่ครูฝนใช้สอนทุกวันค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการสอนออนไลน์ Live สดผ่านทาง YouTube แล้วก็ Facebook โดยใช้ StreamYard นะคะ แล้วก็แชร์หน้าจอทาง iPad เนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูวิดีโอคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ ถ้าคิดว่าวิดีโอคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากกดแชร์ไปยังเพื่อนครูท่านอื่นๆด้วยนะคะ ที่สนใจสอนออนไลน์แต่ยังไม่รู้ว่าจะต้องใช้โปรแกรมอะไรหรือทำขั้นตอนอะไรยังไงบ้างนะคะ ครูฝนขอฝากแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็ ขอฝากกด subscribe ช่อง FON-RAIN Channel เป็นกำลังใจให้ครูฝนด้วยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะครูฝนต้องลาไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย ถ้าสอนเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมกด stop ตรงนี้ด้วยนะคะ โอเค จบขั้นตอนการสอนค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ บ๊ายบาย Thank you so much.